สวัสดีครับ นักเรียนสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้เชิญท่านฟัง หก เทคนิคบริหารเวลาสูตรเซเนกานักปราชญ์สโตอิกนะครับ เรื่องราวของการจัดการเวลานั้นเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะครับ ถ้าท่านอยากจะให้มีผลงานที่ดีขึ้น ประสิทธิภาพของการทำงานดีขึ้น ประสิทธิผลของการทำงานดีขึ้น แล้วก็รวมถึงสภาพจิตใจนะครับ สภาพจิตใจ เรื่องราวของความสัมพันธ์ต่างๆนานาครับ ดีขึ้น เวลาสำคัญนะครับ ทางสโตอิกนี่ก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เช่นกันนะครับ เซเนกาเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในนักปราชญ์ต้นแบบของสโตอิกก็มี หก เทคนิคครับ ในการบริหารจัดการเวลาซึ่งจะทำให้ชาวสโตอิกนั้นมีผลงานประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงานที่ดีขึ้นนะครับ ผมได้ไอเดียนี้มาจากทางคุณไรอันฮอลิเดย์นะครับ ผู้ที่ทำ Daily Stoic นะครับ เขาก็ได้บอกไว้ว่า หก เทคนิคการจัดการบริหารเวลานะ ตามสูตรของเซเนกาคือ หนึ่ง จำไว้เลยว่าคุณต้องตายครับ โอ้โห ข้อนี้แรงมากนะ สอง ให้คุณค่ากับเวลาของคุณมากกว่าทรัพย์สินของคุณฮะ สาม จงโหดเหี้ยมครับ กับสิ่งที่ไม่สำคัญครับ สี่ ตระหนักเลยว่านะฮะ เวลาว่างมีไว้สำหรับอะไรครับ แล้วก็ห้าเนี่ย พักผ่อนครับ พักผ่อนอย่างกระตือรือร้นฮะ ไม่เกียจคร้านเออนี่น่าสนใจนะ หก มีการรีวิวครับ รีวิวหรือจดจำเนี่ย ทั้งวันของคุณกิจกรรมคุณนะ เพื่อทบทวนฮะ นี่เป็นสิ่งที่เซเนกาแนะนำนะ ถ้าคุณอยากจะบริหารเวลานะ ใช้เวลาคุ้มค่าเนี่ย ให้ทำหกเทคนิคนี้ดูครับนะฮะ การบริหารคุณค่าเนี่ย การบริหารเวลานะ จะทำให้คุณเนี่ย มีโอกาสที่จะคว้าโอกาสที่ใหญ่กว่าเดิมได้นะครับ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ย มีการโฟกัสนะ ใช้เวลาโครงการครับ เป้าหมายแล้วก็ผู้คนที่สำคัญในคุณมากขึ้นครับนะฮะ ที่สำคัญคือการบริหารเวลาที่ดีนะ จะช่วยให้คุณมีสมาธิแล้วก็ priority ครับ จะระดับความสำคัญได้ได้ดีขึ้นนะครับ ซึ่งโอ้โหนะ ถ้าทำได้นี่นะ ผมว่าชีวิตคุณยังไม่ยุ่งเหยิงนะ ผมว่ามันจะเป็นขั้นเป็นตอนที่เป็นมีความมีความราบเรียบนะ มีความราบรื่นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นแน่นอนนะฮะ ข้อแรกนะ จำไว้เลยว่าคุณจะต้องตายมันเป็น แนวคิดสำคัญของสโตอิกว่า เวลาคุณมีจำกัดนะ เวลาคุณมีจำกัดดังนั้นเนี่ยอย่าได้ เสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะมันก็ไปสอดคล้องกับ กับกับกับข้อข้อสามนะคืออะไรก็ตามครับที่ไม่สำคัญนะ คุณจะต้อง อย่าไปแคร์มากครับอย่าไปใช้เวลามากคือจะว่าไปในสโตอิกนั้น เรื่องราวของการบริหารเวลานั้นมันก็ สอดคล้องกับกฎพาเรโตนะคือ สิ่งที่คุณทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมักจะให้ ผลิตผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็สิ่งที่คุณทำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น มักจะให้ผล ผลผลิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หาเจอนะว่าอะไรก็ตามที่คุณทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ผลิตผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในชีวิตคุณมีอะไรบ้างครับก็พยายามโฟกัส มุ่งเน้น จริงจังแล้วก็ทำให้สิ่งนั้นมันแข็งแรงฮะ นี่เป็นกฎของการทำน้อยได้มากครับนะฮะ ซึ่งสิ่งที่คุณจะทำให้คุณมองว่าอะไรเนี่ย สิ่งที่ทำให้คุณโฟกัสว่าฉันควรทำน้อยได้มากนั้นนะ ข้อนี้สำคัญนะคือจำไว้เลยว่าอีกไม่นานคุณต้องตายครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อรู้ชัดว่า ยังไงซะฉันฉันต้องตายแน่นอนเนี่ย มันจะ กระตุ้นให้เราโฟกัสว่าอะไร คือสิ่งสำคัญสุดของเราครับนั่นแหละครับมันทำให้เรานั้น มี priority ครับนะ มีจัดลำดับความสำคัญว่าสิ่งเนี้ยฉันต้องทำละ ฉันต้องทำให้ดีสุดเพราะว่าสิ่งนี้มัน มันจะ ทำให้ฉันได้ผลงานที่ที่ดีขึ้น ผลงานที่มันชัดเจนขึ้นแล้วก็ทำให้ฉันได้รับการโปรโมทนะคือ ที่สุดแล้วมนุษย์เรามันก็ไม่มีอะไรมากมายครับคือ เราก็ต้อง สำเร็จอะเนาะ ประสบความสำเร็จ ไปถึงความฝันของตัวเองฮะบรรลุถึงความฝันนะ ดังนั้นเนี่ย การที่เรามี priority ว่าสิ่งเนี้ยฉันต้องทำให้ได้ทำให้เร็จนั้นผมว่าสำคัญนะ ทำให้คุณกระตือรือร้นครับแล้วก็ ตอนเช้า อยากลุกขึ้นมาจากเตียงครับเพื่อไปทำงานฮะ ตรงเนี้ย ถ้าคุณ รู้ว่า ชีวิตฉันมีเวลาไม่มากหรอกนะฮะ มันจะย้อนไปว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับฉัน priority มันครับแล้วทำสิ่งนั้นครับแล้วก็อะไรก็ตามที่มัน มันไม่สำคัญก็ ruthless ครับครับว่าเนี่ย ruthless คืออย่าไปแคร์มากครับทำอย่าทำ <laughs> อย่าไปอย่าไปทำเยอะครับโฟกัสเฉพาะสิ่งที่มันสำคัญที่สุดสำหรับคุณฮะ แล้วก็ ที่สำคัญครับคือ ชีวิตเราก็มนุษย์เราเนาะถ้าจะเคร่งเครียดมากเกินไปมันก็ มันก็ไม่ได้ ดีมากมายนะ ประสิทธิผลลดลงนะครับ ถ้าเราจริงจังเคร่งเครียดกับทำงานมากไปถึงแม้สิ่งนี้สำคัญก็ตามนะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ย ถ้าเราแบบว่า ทำงานไม่พักเลยนะ ยิ่งทำงานเยอะประสิทธิผลจะลดลงครับ การทำแล้วพักทำแล้วพักเนี่ย ประสิทธิผลจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ดังนั้นการพัก การหยุด จำเป็นนะครับ คุณต้องมีการวางแผนนะ วางแผนเนี่ยมันจึงเข้าไปที่ข้อห้าจะนะว่าเวลาว่าง มีไว้สำหรับอะไรฮะนะ แล้วก็พักผ่อนนะครับ พักผ่อนอย่างกระตือรือร้นฮะ แต่ก็ไม่เกียจคร้านนะนี่ก็ก็มีส่วนสำคัญคือทำไปพักไปทำไปพักไป อย่าได้เครียดมาก แบบนี้จะได้ performance แล้วก็ productivity ที่มากขึ้นนะครับ ที่สำคัญสุดท้ายคือ นี่เป็น กิจวัตรของชาวสโตอิกคือว่า ตอนเย็นฮะ ก่อนนอนเนี่ยเราต้องทบทวนว่า วันนี้ทำอะไรครับ ถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจนนะว่าวันนี้ฉันต้องทำเนี่ยมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยฉันต้องทำให้จริงจังเลยนะ ตอนเย็น คุณจะมีการทบทวนว่าฉันนี้ฉันทำสิ่งนี้มันจำเป็นต่อหรือยัง จำเป็นต่อการไปถึงเป้าหมายหรือยังทบทวนครับ ดูความคืบหน้าแล้วก็มีอะไรที่เรา ยังขาดบกพร่องอยู่ หาทางครับ หาทางแก้ไขให้ดีขึ้น หาทางที่ทำให้เราได้ผลงานมากขึ้นทำน้อย ได้มากขึ้นครับเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ผมว่ามันมันอยู่เบื้องหลังนะของ Time Management เทคนิคเนี่ยจากเซเนกาจะทำให้เราเนี่ย มี productivity มากขึ้นครับ performance มากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้น นะฮะ ผมว่ามันดีนะครับเอาไปลองคิดต่อดูนะครับทีนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ